เมื่อคืนเวลา 24 น.เป็นช่วงเวลาที่ต้องหยุดยิงตามข้อตกลงระหว่างนายภูมิธรรม เวชยชัย รักษาการนายกรัฐมนตรี และพลเอกฮุน มาเนต นายกรัฐมนตรีกัมพูชา แต่ล่าสุดกองทัพบกได้รับรายงานจากหน่วยงานในพื้นที่กองกำลังสุรนารีถึงสถานการณ์เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา หลังจากที่มีการหยุดยิงพบว่าในพื้นที่ภูมะเขือได้มีการถูกก่อกวนโดยฝ่ายกัมพูชาจะมีการยิงปะทะตอบโต้จากทั้งสองฝ่ายจนถึงช่วงเช้านอกจากนี้ในพื้นที่ซำแตยังมีการยิงปะทะกันเกิดขึ้น จนถึงเวลา 5:30 ซึ่งที่ปราสาทตาควายมีการโจมตีเข้ามาเมื่อเวลาประมาณ 3:00 และ 5:00 กองทัพบกจึงขอเรียนว่าฝ่ายไทยได้ปฏิบัติตามข้อตกลงดังกล่าวอย่างเคร่งครัด โดยได้ทำการหยุดยิงบริเวณพื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชา ทันทีที่ถึงกำหนดเวลาด้วยความตั้งใจจริง และยึดมั่นต่อพันธกิจกรณีที่ได้ตกลงร่วมกันของรัฐบาลทั้งสองประเทศ แต่เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งเมื่อถึงเวลากำหนดเวลาดังกล่าว ฝ่ายไทยยังคงตรวจสอบพบว่าฝ่ายกัมพูชาได้มีการใช้อาวุธโจมตีเข้ามาอยู่ในเขตแดนของประเทศไทย ซึ่งถือว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงอย่างจงใจ เจตนาทำลายระบบความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกัน กองทัพบกจึงขอประณามต่อการกระทำดังกล่าว ฝ่ายไทยจำเป็นจะต้องใช้มาตรการการโต้ตอบและตอบกลับอย่างเหมาะสม ภายใต้สิทธิอันชอบธรรมในการป้องกันตนเอง ยืนยันฝ่ายไทยไม่ได้ใช้กำลังทหารเพื่อรุกราน แต่เป็นการป้องกันการรุกล้ำและรักษาธิปไตยของชาติภายใต้กฎกติกาสากล พลตรีวินไทยสุวารียังระบุด้วยว่า เบื้องต้นการพบปะเจรจาผู้นำหน่วยทหารในพื้นที่ได้มีการขยับเวลาเป็นเวลา 10 นาฬิกาจากกำหนดการเดิมที่นัดกันไว้ในช่วงเวลา 7 นาฬิกาที่ผ่านมา สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน